สวยงามมากครับพี่ๆ มาเห็นก็ได้ชมภาพที่สวยงามจริงๆครับ แก้มแดงเลยทีเดียว คนเยอะครับมาเป็นหมู่คณะเลย ก็ไม่ได้สวมครับ แต่ก็งดงามพอๆกันเลยครับงดงามด้วยกัน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ผมอยู่ที่ไอคอนสยามครับ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงครับ ผมกำลังจะพาพี่ๆไปที่บริเวณวัดอรุณครับ แต่จะนั่งเรือ เจ้าพระยา Tourist Boat นะครับ เรือธงฟ้า พาพี่ๆไปที่นั่นนะครับ ที่ไอคอนสยามคึกคักนะครับ เป็น ช่วงเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับ มี การจัดกิจกรรมนะครับ อากาศร้อนมากๆครับพี่ๆครับ เรือวันนี้ว่างมากเลยด้านบนโล่งเลยครับ แต่ด้านล่างนั้นติดแอร์ครับ ก่อนที่จะถึงบริเวณท่าเรือวัดอรุณไปวัดอรุณนะครับ ก็จะชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยนะครับ แล้วผมก็จะข้ามไปที่บริเวณ ท่าเตียนนะครับ ไปดูท่าเรือ แห่งใหม่นะครับ ที่กำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วครับ ด้านล่างติดแอร์นะครับ ส่วนด้านบนก็ ร้อนนิดนึง นี่คือบรรยากาศของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมถ่ายไปด้านหลังนะ ไกลๆก็คือ บริเวณห้างไอคอนสยามนะครับ แล้วก็ จะเป็น ด้านซ้ายมือก็จะเป็นถนนเจริญกรุงนะครับ ฝั่งขวาก็เป็นเจริญนครนะครับ เป็นช่วงระหว่างสี่พระยา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคลองสานครับ ตรงนี้เป็นคลองสานนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดน้อยเป็นเยาวราชนะครับ แล้วก็ใกล้จะถึงก็เป็นท่าเรือราชวงศ์ครับ ลงท่านี้ก็ไปที่เยาวราชได้นะครับ ไป สำเพ็งได้ นะครับ ไปโบเบได้ครับ อากาศร้อนมากๆครับพี่ๆครับ เห็นไกลๆก็เป็นสะพานพุทธนะครับสะพานพระปกเกล้านะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้ แม่น้ำจะลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นช่วงสักประมาณบ่ายๆครับ สะพานพระปกเกล้าครับ อากาศร้อนแต่ก็งดงามนะครับสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็เป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นฝรั่งนะครับอาบแดดกันเลยทีเดียว อากาศร้อนนิดนึงครับพี่ๆครับ ถึงแล้วครับวัดอรุณ เดี๋ยวผมจะลงที่ท่านี้นะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรครับ คนที่อยู่บนเรือก็ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวผมลงไปด้านล่างนะครับผมจะลงท่าเรือนี้ครับ ไปครับถึงแล้วครับวัดอรุณ ชาวต่างชาติเยอะเลยครับ คนสวมชุดไทยก็เยอะเช่นเดียวกัน โอ้โห พี่ๆครับ ดูเหมือนคนจะไม่เยอะครับ ที่ท่าเรือนี้คนแน่นเลย มาถึงแล้วครับ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นึกว่าจะไม่เยอะนะครับ วันจันทร์ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ ไปสำรวจพระปรางสักนิดหนึ่งว่านักท่องเที่ยวเป็นยังไงกันบ้างครับ อากาศร้อนครับพี่ๆ โอ้โหเยอะเลยทีเดียวครับ นึกว่าไม่เยอะนะครับ โอ้โหเยอะมาก คนสวมชุดไทยก็เยอะครับพี่ๆ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับ โอ้โหเยอะเลยครับพี่ๆ
我们还要。
ด้านบนนู้นก็เยอะครับ เต็มเลย นี่เป็นวันจันทร์นะครับ สวยงามมากๆครับพี่ๆ มีทั้งคนสวมชุดไทยและก็ไม่ได้สวมครับ แต่ก็งดงามพอๆกันเลยครับ งดงามด้วยกันทุกคน ชาวต่างชาติถ่ายรูปให้สวยมากครับ มีแต่คนสวยๆครับ ใส่ชุดไทยสวยๆทั้งนั้นเลยครับพี่ๆครับ มาวันจันทร์นึกว่าจะไม่มีคนนะครับ นึกว่าจะไม่มีคนสวมชุดไทย สวยงามมากครับพี่ๆ สวยงามจริงๆ ด้านบนก็เยอะครับ สวยงามจริงๆครับพี่ๆครับโอ้มีแต่คนสวยๆครับ มีแต่คนสวยๆโอ้พ่อหนุ่มน้อย สวยงามมากครับพี่ๆมาเห็นก็ได้ชมภาพที่สวยงามจริงๆครับ แก้มแดงเลยทีเดียว อากาศร้อนครับ แต่นักท่องเที่ยวก็สู้ไม่ถอยครับพี่ๆครับ สู้ไม่ถอยกันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นภาพที่น่ารักมากๆครับ สวมชุดไทยทั้งครอบครัวเลย เนี่ยครับ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวลองออกไปสำรวจด้านนอกดูนะครับพี่ๆ ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวที่วัดอรุณจะเยอะครับ แดดร่มลมตกเนี่ยที่นี่คนเยอะมาก ทุกคนก็จะมาถ่ายรูป คู่กับพระปรางครับ ช่วงเย็นๆบรรยากาศดีมากนะครับ ที่ ลานโพตรงนี้ครับ นักท่องเที่ยวจะมาสวมชุดไทยถ่ายรูปกัน วันจันทร์แต่คนก็เยอะนะครับพี่ๆ
ผมพาพี่ๆมาที่พระอุโบสถนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับก็เป็นจุดถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวครับที่สวมชุดไทยมาถ่ายรูปกัน ประตูทางเข้านี้ครับสวยมากๆนะครับ ชาวต่างชาติเดินเข้ามานี้ทุกคนต้องหยุดถ่ายรูปเลยครับ พระอุโบสถงดงามจริงๆครับ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะชาวจีนนะครับ สาวๆชาวจีนชอบมาถ่ายรูปที่นี่มากครับ ด้วยความที่ว่าพระอุโบสถสวยครับ สวยจริงๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ